โอ้ย อีเฒ่าเอ้ย มึงสิมาเสียอหย่างเงี้ยนี้ลูก แม่แฮงบ่มีเงินซ่อม โอ้ย หนักหนักว่าสิฮอด ฮ้านซ่อมก็จะแม่นอยู่ไกล เออ
เอ้า ฝน รถเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีตาเหรอเปียม รถเสียสตาร์ทไม่ติดไง
เอ้า ทำไมไม่ใช้น้ำมันไดเกียวโฟทีล่ะ เพราะใช้แล้ว
เพราะใช้แล้ว
เครื่องฟิต
เครื่องฟิต
สตาร์ทติดง่าย
สตาร์ทติดง่าย
โอ๊ย หามเลย
มึงกันละว่าสวัสดกูบอกอีหยัง
กูสิได้รู้เรื่องวะนี่แม่น
โอ้ยกูยังหนักอยู่
รถเป็นหยัง
รถเสียสตาร์ทไม่ติดไง
โอ๊ย
เรื่องจริงนี่นี่
<laughs>
มันสตาร์ทบ่ติด
สตาร์ทว่าติดหรอก
อืม
คือว่าไปอันตลาดไปหาสร้างไปห้านซ้อมรถพูน
กันนี่ละว่าสิเข็นไปตลาดฮ้านซ่อมรถน่ะอยู่บักไกลนึงแหมกูจนเมื่อยแล้วนี่
โอ้ย เป็นหยังมันคือเสียล่ะ
สตาร์ทบ่ติด
ถ้าเป็นหยังมันคือสตาร์ทบ่ติด
บ่ฮู้คือกันน้ำมันเบิดบ่จัก
มึงหนักหรือเปล่า
บ่กูก็บ่หนักปานใดรถคันนี้มันบรรทุกได้สามร้อยโลกูมันถึงร้อยโลด้วยซ้ำ
เออ น่าแปลกใจ แต่ว่ามึงสิเข็นสูงไปหอดตลาดเลยบ่
กลับพู้นแหล้วหม้องมันมีฮ้านซ่อมรถพู้น
ไกลแฮงเด้มึง
ไกลสิเฮ็ดจั่งใดซั้น
เฮ้ย เออกูว่า มึงไปหาสร้างภาพดีกว่า นี่ เราอยู่ปากซอยนี่ใกล้ๆนี่บ่ต้องย่างไปหอดตลาดดอก
แม่งเป็นบ้าบ่อีปิม รถกูพัง มึงสิให้กูไปหาช่างภาพได้จั่งใดช่างภาพมันก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอพู้นตั่วเขามาสิซ่อมรถให้กูได้
โอ้ย หามเลยจังแม่นปึกเนาะ
เนี่ยปึกอีกล่ะ
เออ สร้างภาพมึงอยู่นี่มาจากปีเศร้ากว่าปีมึงบ่รู้จักสมอ
กูบ่รู้จักแล้วกูรู้จักแต่บักซ่อมรถนั่นแต่มันชื่ออิหยัง
ก็ไปหาสร้างภาพ รถเสียนี่ล่ะไปหาสร้างภาพไผเขาก็ไป รถเสียไปหาสร้างภาพเบิดนั่นแหละแถวนี้นะ
ไผสิไปก็ไปเด้อรถเสียกูสิไปฮ้านซ่อมรถตั่วกูสิไปหาช่างภาพเฮ็ดหยัง
เอา โอ้ยสร้างนั่นล่ะสร้างนั่นล่ะสร้างเดียวกันสร้างภาพ
บ่แม่นเด้อ รถเสียสิไปหาช่างภาพให้มาถ่ายรูปรถกูซั้นบ่ถ่ายเล่นซั้นบ่รถกูสิสตาร์ทติดอยู่ติ
โอ้ยก็หมายถึงว่าสร้างซ่อมรถซื้อผ้า
เฮ้ย
หามเอ้ย
<laughs> แม่นซั้นติปิม
เออ
บักช่างซ่อมรถมันชื่อภาพ
เออเขาก็เอิ้นสร้างภาพสร้างภาพกันเบิดหมู่บ้านน่ะล่ะมึงบ่เคยเห็นเขาบอกโอ้โหมึงไปอยู่ไสมา
ก็บ่แหล้วกูบ่จักแหล้วบ่จักว่ามันชื่อภาพเดะนั่นกูว่ามันทางอันช่างถ่ายภาพถ่ายวิดีโอพู้นเดะเดี๋ยวนี้
กูก็เอิ้นสร้างไทยรูปตัว เอิ้นมาไทย ใบมรณะมรณะบัตรมึงสมอโอ้ยหายไปไปหาสร้างภาพพูน
กูต้องไปหาบักช่างภาพบ่นี่
เออมันจังไกลถ้ามึงไปตลาดก็สิฮอดมึงย่างไปนี่
มันสิบ่มาถ่ายรูปรถกูตั่ว
มึงซื้อภาพซื้อ
คันมันถ่ายอีหลีนี่กูก็สิ
เฮ็ดหยัง
เอาช่างภาพมันก็สิถ่ายภาพรถภาพกูตัว
อืม
นี่มันสตาร์ทบ่ติด
อืม แล้วมึงสิถ่ายรูปเฮ็ดหยัง
คำสั่นกูไปหาบักช่างภาพก่อนนะ ให้มันซ่อมรถให้กู
เออ เออฟ้าวไปนี่หาเลาอยู่นี่ ปากซอยนี่
ทำไมไม่ใช้ไดเกียร์ โฟร์ ที ล่ะ
มึงสิมาเล่นอยู่บ่ โอ้ อิหยังของมึง ไปให้มันถูกหม้องเด้อมึงเด้อ เอ้า เอ้า เอ้าอีฝน เอ้า อีฝน ไหนมึงบอกว่ารถสตาร์ทบ่ติด มึงขี่ได้ ฝน เอ้า อีห่านี่ อิหยังของมันวะ ไสบอกว่ารถสตาร์ทบ่ติด แล้วเมื่อกี้คืออิหยังอะ โอ้ เมื่อย เมื่อยกับมึงอีหลี อิหยังของมึงวะ
เอ้า กูจังว่าหันมึงสตาร์ทบ่ติดอีเฒ่า วันนี้กูก็ขับมาได้วะ มึงสตาร์ทติดบัดนี้ แล้วสรุปกูต้องไปหาบักช่างภาพบ่นี่ เบิ่ง แหน่ บ่ติดบัดนี้ บ่หวิดดอกบ่หวิดบักช่างภาพดอกนี่ เฒ่าเอ้ย จะมึงเอาใจยากเนาะ โอ้ย กูบ่รับมึงสักก็ดีดอกว่าหั่นน่ะ